ผู้ดีก็มาบอก
<laughs> เอาครูนนท์นะครับนะครับ
ครับผมสวัสดีครับผม ก็เป็นตัวแทนนะครับผมก็เคยกล่าวครั้งหนึ่งแล้วนะครับที่ได้พูดความรู้สึกนะครับ ดังนั้น คำพูดก็ไม่สำคัญเท่ากับการกระทำนะครับสิ่งที่ เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ไม่ใช่แค่ตอนนั้นเรามากลุ่มเล็กๆเองนะครับ วันนี้เราเปิดทุกคนมาเห็นพร้อมกันนะครับว่า คุณลุงนะครับได้ทำจริงนะครับได้ตั้งใจที่จะพัฒนาจังหวัดสกลนครของเรานะครับ สิ่งหนึ่งนะครับที่ผมอยากจะฝากนะครับหรือว่าลูกศิษย์หรือว่าน้องๆนะครับ ทุกอย่างนะครับขอให้เราใช้หัวใจนะครับและความรู้สึกในการเดินทางนะครับ ทั้งนี้ก็เช่นกันนะครับ ก็เป็นอีกบันไดนะครับอีกก้าวหนึ่งที่ทำให้เรา ก้าวขึ้นมาที่จะเป็นสู่มืออาชีพนะครับ เพราะฉะนั้น เชื่อนะครับว่าหลายคนหลังจากนี้ไปจะเก่งขึ้นนะครับจากการแข่งขันแบบนี้นะครับผมก็มีแต่ซ้อมนะครับพอมาเห็นเด็กเล่นในแบบนี้รู้สึก ภูมิใจมากครับแล้วก็ประทับใจที่เขากล้าเล่น กล้าสู้กับรุ่นพี่นะครับ เพราะ เขาคือกำลังของสกลนครต่อไปนะครับ ความรู้สึกมากมายนะครับส่วนผมเป็นผู้รับนะครับ อาจจะพูดนี่ก็อาจจะ ดูดีนะครับก็เหมือนจะชมเหมือนอะไรนะครับ ผมอยากจะให้ คนหนึ่งที่เขาเป็นเป็นกลางนะครับ ที่เขาเป็นกลางที่เขาจะมองเห็นทุกอย่างนะครับที่ไม่ได้อยู่ทั้งฝ่ายผมไม่ได้เชียร์ผมไม่ได้เชียร์อะไรแต่เขาเห็นความจริงทุกอย่างในกีฬาตะกร้อในบ้านเรานะครับ ผมอยากให้คุณครูดีนะครับกล่าวความรู้สึกนะครับสิ่งที่ ที่เกิดขึ้นนะครับในครั้งนี้ที่บ้านของเรานะครับเราเล่นตะกร้อรุ่นเดียวกันนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่มีรางวัลที่สูงที่สุดนะครับ แปลกมากครับปกติคนที่จัดภายในจะจัดแค่ สามพัน ห้าพัน บาทแต่ถ้าจัดโอเพ่นจะจัด หนึ่งหมื่น สองหมื่น นี่ครับซึ่งอยู่ในใจผมตลอดเลยครับว่า แต่สิ่งพวกนี้เขาไม่ได้อะไรครับเขาไม่ได้เล่นไม่ได้แข่ง ไม่ได้สู้นะครับผมมองว่าก็ยังไม่เกิดประโยชน์ เท่ากับตรงนี้นะครับ ครับผมขอบคุณครับ
ครับก็ ขอบคุณทางคุณครูอานนท์สลับศรีนะครับก็ วันนี้ก็พูดทั้งวันนะครับอยู่กับทีมงานทั้งวันนะครับผมก็ ในนาม ตัวแทนของนักกีฬาเซปักตะกร้อในสกลนคร นะครับผมก็อยู่ในพื้นที่นี้นะครับสำหรับลุงพลป้าแตนถ้ายังไม่รู้ผมเป็นครูสอนอยู่ห้วยน้ำเที่ยง นะครับเพิ่งย้ายกลับภูมิลำเนาก็คือบ้านศรีวิชัยเมื่อปีที่แล้วก็เลย รู้จักมักจีแถวนี้เป็นอย่างดีนะครับก็ ดีใจนะครับที่เห็นลุงพลป้าแตนมาพัฒนา หมู่บ้านพัฒนาชุมชนในเขตตำบล นะครับซึ่งผมมาอยู่นี่หกปีก็อยากเห็นภาพนี้แหละครับ ภาพนี้แหละผมพยายามที่จะสร้างขึ้นมานะครับลุงพลเชื่อไหมครับผมจัดตะกร้อที่ห้วยน้ำเที่ยงห้าครั้งแล้ว นะครับแต่ไม่เคยมีครั้งไหนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็ยิ่งใหญ่เท่าครั้งนี้ต้องตบมือให้กับลุงพลกับป้าแตนครับผมนี่นะครับ นี่นะครับสุดยอดนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ ขอ ขอบพระคุณทุกท่านผู้มีอุปการะคุณทุกท่านนะครับที่ให้กำลังใจน้องๆหนูๆโดยเฉพาะ อัดฉีดรางวัลน้ำใจจากทุกท่านให้กับทุกทีมทุกทีมที่กลับบ้านไป happy นะครับผมเชื่อว่างานนี้จะอยู่ในความทรงจำของน้องๆหนูๆนี้ตลอดไปขอเสียงตบมือให้กับทุกคนด้วยนะครับผม นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านด้วยครับผม นะครับครับ ครับผมครับครับครับ ขอบคุณมากครับผม
เดินทางปลอดภัยนะคะ
สิ้นสุดแล้วนะ
เดินทางปลอดภัยจ้า
โอ้ย อ่าอ่ะฮะ โอ้ยูทูบเบอร์เราฮะ ดูเหนียวแน่นมากเลย ยูทูบเบอร์ยังเหนียวแน่น
ครับ ส่วน คณะกรรมการนะครับ แล้วก็ผู้นำชุมชนนะครับ ก็เข้ามารับนะครับ ของจากลุงพลป้าแตนนะครับ ครับ ก็เรียนเชิญนะครับ ผู้นำชุมชนนะครับ ผู้ใหญ่เทิดศักดิ์นะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ทุตศักดิ์บุญมีนะครับ ผู้นำชุมชนหมู่ห้าหมู่หกนะครับ แล้วก็ ทีมคณะกรรมการนะครับที่จัด